มีสองฝั่งนะจริงๆแล้วแต่ตรงนี้เขาจะเป็นหุบเห็นว่าถ่าย่รูปสวยต้องไปยืนถ่ายตรงราวข้างล่าง
นี พอลงมาเห็นไหมคะ
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ดอยอินทนนท์ใช่ไหมครับลูก โอเควันนี้เรามากันทั้งครอบครัวมาหมดเลยวันนี้เอาตีมาด้วย
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวอากาศตรงนี้ก็ประมาณ16 องศา 15-16 องศาเนาะตรงนี้
บ่ายสองเนาะ
บ่ายตอนนี้บ่าย 3ละ
บ่ายสาม
บ่าย 3 แต่ว่าเราอยู่ที่ร่มๆมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่ะพี่ซี่ลงละพี่ซี่ไปเดินเล่น
อ่า
เดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆนะโอเคไหมครับนี่
เดี๋ยวเจ๊ลง
ใส่ฮู้ดไว้หน่อยตีมันค้าง โอเคเดี๋ยวเราพาเดินดูรอบๆตามมาเลยครับ
ออสตินเย็นไหมคะลูก เย็นเหรอ ออสตินยังบอกว่าเย็นเลย
เย็น เย็นแต่ว่ากำลังเย็นก็โอเค พอเราเจอแดดก็โอ้ดูดอกไม้ใช่ไหมพอเจอแดดก็อุ่นพอดี
ใช่ไหม นี่มันชื่อดอกอะไรนะเนี่ย
เย็นเป็นดอกอะไรนะ
เออใช่แต่ถ้าปลูกข้างล่างมันไม่ได้ขนาดนี้
นี่มานี่รอด้วยลูกนี่รอแม่ด้วย อันนี้นี่ เอาซี่
อืม
เอาซี่ขวางซี่ใช่ไหม
ตรงนู้นเป็นที่จอดรถวันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ
นี่ นักเลง
ตามรอยใน TikTok
มา
จะไปดูว่าจะมีเมฆไหมใช่ไหมป๊าป๊า
โอ้ตอนนี้ไม่น่ามีเมฆอ่ะ
<laughs> เขาน่าจะมาช่วงเช้า
ตอนนี้ไม่น่ามีเมฆอ่ะแต่ว่าอากาศกำลังเย็นกำลังเดินสบายๆ ตัวนี้ก็ทำใหม่ตรง
มาสองคน
ตัวนี้เขาทำใหม่โอ้จับมือกันเดินโอ้โหจับมือกันเดิน
จับมือจับมือ
โอ้โหไปละโตทันกันแล้วไป ตรงนี้เป็นเขาทำเป็นพระของทหารอากาศนะ
นี่ค่ะ สร้างใหม่
เป็นจุดชมวิวด้วย
มาเมื่อ2 ปีที่แล้วยังไม่มีเนาะ เดี๋ยวพาไปชมวิวข้างบนนะ ดูซิมันจะเป็นยังไง
ได้
อากาศเย็น มีแดดแต่อากาศเย็นใช้ได้ เด็กๆวิ่งไปนู่นละ ดีๆนะลูก เจ๊มองทาง
ไป โอ้ one two three four five six seven eight
ว้า
มาเลยค่ะ อ่ะฮะ นี่แม่มาดูโอ้ ไม่เห็นเมืองแล้ว ยังมีเมฆ เดี๋ยวที่จบแล้ว
ไหนดูซิ
ไม่มาถึงแล้ว ตรงนี้เป็นจุดชมวิวด้วยไม่เห็นเมืองแล้วนะ เห็นว่าข้างล่างอ่ะ ข้างล่างคือเมืองแต่ไม่เห็นละ สวยสวยไหมพี่ตีสวยไหม
พอจะมีเมฆอยู่ แต่บ่ายตอนเช้าน่าจะมีเมฆเยอะค่ะ วันนี้แดดแรง
จ้าก่อนครับ ครับ
นี่นะคะวิว ปกติน่าจะเห็นเมืองแต่วันนี้พอมีเมฆ เห็นไหม แต่ตอนเช้าน่าจะเมฆหนากว่านี้ อันนี้เรามาบ่ายละ แต่สวยอยู่นะ นี่พาโนรามาเลย เอาให้ดู
ไม่เป็นไรครับแม่ไปถ่ายรูป
อากาศแจ่มใส
จะเดิน
แล้วพอลงมาข้างล่างตรงนี้ ข้างๆลานจอดรถเนาะ ป๊าทางขวาเนาะ จะเป็นทางขึ้นยอดดอยอินทนนท์นะคะ ที่ไปถ่ายรูปคู่กับป้าย สูงสุดใช่ไหมที่นี่
ใช่ 2,100
สูงสุดในสยามเลย
กว่าเมตร 2,110 กว่าเมตรอะเราจำไม่ได้
นี่นะคะ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นไป
ไปเล ย
อากาศตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 15 นะ
15 องศา
เข้าไปในร่มก็อาจจะ ลดลงมานิดหน่อย แต่ว่าไม่มีเหงื่อเดินขึ้นไปได้ เนี่ย
แดดเปรี้ยงๆใช่ค่ะอากาศมันชื้นเนี่ย
โดยรอบก็จะเป็นเฟิร์นนะเนี่ยต้นเฟิร์นขึ้นมา
เฟิร์นก็จะขึ้นอยู่ริมทางแบบนี้
ขึ้นหรือยัง
จะบอกว่าพอได้เหงื่อก็เหงื่อไม่ออกเนาะ
เหนื่อยไม่ออกแต่ก็ เหนื่อยพอได้
วันนี้เรามาคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เลยไม่แออัด นี่
คือตรงเนี้ย เขาปรับปรุงใหม่เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าเขาทำเป็นทางสำหรับ
อ๋อ นี่
รถเข็น
สำหรับผู้พิการเนาะ ก็มีทางรถเข็นให้ขึ้นนี่ ดูสิ อากาศมันชื้นน่ะ เฟิร์นมันก็จะขึ้นตามกิ่งไม้เนี่ย ทุกต้นเลยนะ ฮ่า ไม่มีคนวันนี้ไม่มีใครแย่งเราถ่ายรูปเลย โอเค เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายนี้ก่อน สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง
2,500
2,500 เนาะ
2,500
สูงมาก
2,500คือนู่นอ่ะข้างบนสุดอ่ะ มา
โอเค ขอตัวถ่ายรูปกันค่ะ จากป้ายตรงจุดเมื่อกี้ยังไม่ได้สุดจุดสูงสุดนะคะ นี่เราก็เดินมาทางขวาเลย นี่จะมีปักหมุดใช่ไหม ของอะไรนะ ใครเป็นคนวัดนะตรงเนี้ย กรมแผนที่นะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นมาดูตรงนี้เป็นสถูปนะ คนก็จะมาไหว้ ปึ๊บ นี่ป๊าป๊ากับเด็กๆขึ้นมาละ
ไม่ใช่ที่ดอยลูก
ไม่ใช่หมามี
ตรงนี้คือจุดที่สูงที่สุดแล้วของประเทศไทยเลยนะ
นี่ ที่เรายืนนี่สูงที่สุดนะ
นี่ คือเมื่อกี้ตรงป้ายใช่ไหมก็คือโดยประมาณ 2,500
ประวัติย่อคือยังไงคะ
เมตร ประวัติยาว <laughs> ยาวมาก
นี่ก็มาอ่านกันได้ตรงนี้นะ
คือกินสาม สายสามเขตอำเภอตรงเนี้ย แล้วก็ทอดยาวมาจากเทือกเขาถนนธงชัยอ่ะ
นี่อ่ะ
อ่าฮะ
เขาก็จะบอกไว้เห็นไหม สูงสุดระดับน้ำทะเลปานกลาง
อือฮึ
2,500 ก็2 กิโลครึ่งอ่ะใช่ไหม2 กิโลครึ่ง อากาศทั้งปีก็จะประมาณ22 องศา โหต่ำสุดนี่คือ-8 นะ
แม่พาไปดูหมุดสูงสุด
อ๋อมีหมุดอีกเหรอ
มีหมุดกรมแผนที่บอกอยู่ เดินเองเดินเอง ตามมาเลยไปพาไปดูหมุดกัน เจ้มาเลยมาลูมา เราเดินตามทางมาเรื่อย
เย็นมากนะเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยอากาศข้างในเย็นเจี๊ยบเลย
เย็นอยู่เพราะสังเกตเห็นปะ
เนี่ยมันความชื้นเนี่ยเฟิร์นก็จะขึ้น
อือฮึ
อ๋อเข้ามาอีกนิดนึงไม่ลึกเท่าไหร่
มาดูหมุดเร็วๆมาดูหมุดเร็วๆ
เจ๊พาเพื่อนไปดูหมุดเหรอลูก
นี่อ๋อซินนี่คือจุดที่สูงที่สุดละ ใช่ไหมมันจะมีหมุดของกรมแผนที่
นี่ค่ะ สูงที่สุดในสยามเห็นไหม
มีคนเอาเหรียญมาไว้เต็มเลย
จะระวังตกนะลูก
นี่นะครับหมุดตรงนี้
นี่
2,565 เมตร เศษ
นะ
ตรงนี้
มีปีบอกไหมอ๋อนี่เขาจะเขียนว่ากรมแผนที่เห็นไหมคะ
ใช่หมุดของกรมแผนที่ คือกรมแผนที่เขาก็ทำงานแผนที่ไปเรื่อย
หมุดหลักฐานจุดสูงสุดแดนสยาม รอบๆชื้นมากอากาศตรงนี้
เย็นกำลังดี
ใช่กำลังเย็นแบบ เป็นป่าเลยรอบๆค่ะลูกว่าไงคะ อ๋อ
ตรงนี้เป็นรายละเอียดของชั้นดิน
เขาบอกอะลูกตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเหมือนว่าเกิดดอยขึ้นได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมลูก อันนั้นอะไรลาวา ลาวาไงสีแดงๆอ่ะเขาก็ดันเปลือกพื้นเนี่ยพื้นโลกเห็นไหมเขา เนี่ยเห็นไหม ดันขึ้นมาจนกลายเป็นภูเขา
เดี๋ยวเราจะพาไปที่เจดีย์ ที่หนึ่งบนดอย
ใช่แล้ว
อ่าฮะจ๋าลูก
โอเค
ใช่ครับลูกลาวาไงลาวาเห็นไหม
ใช่ลูก
The red one is lava ลาวาเห็นไหม ลาวาอยู่ข้างใต้ใช่ไหมลูกอยู่อย่างนี้เขาก็ดันดันดัน ดันขึ้นมาเห็นไหมลูก ทำให้ชั้นดินมันสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมคะ แต่ถ้ามันแตกออกมา มันก็คือเป็นลาวาที่พุ่งออกมาข้างนอกเข้าใจปะ
ก็คือจะเป็นภูเขาไฟระเบิดอะลูกแต่อันนี้เขาไม่ได้ระเบิดเขาก็ดันดันดันขึ้นมาเห็นไหม
เป็นภูเขาไฟระเบิด เข้าใจไหมคะ
ก็จะกลายเป็นภูเขาโอเค
มาแล้ว
อันนี้หมุด
ใช่ไหม
หมุดหลักฐานจุดสูงสุดแดนสยาม
อ่ะไป ค่ะ Elephant ไหนล่ะสิ
ไม่นี่เราไปทางนี้เขาไปทางนี้ไปทางนี้ลูก
เราไปไหนต่อนะป๊าป๊า เจดีใช่ไหม ตรงนั้นจะได้จุดชมวิวเนาะ
ครับพี่ครับแจ้งหน่อย
โอเค
ตอนนี้เรามาที่พระมหาธาตุเจดีย์นะครับชื่อเต็มๆพระมหาธาตุเจดีย์
นี่
นพพลภูมิสิริฝั่งนี้นะแต่ฝั่งนู้นเขาจะมีชื่อหนึ่ง สองฝั่ง
นี่นะคะ เสียค่าเข้าเท่าไหร่นะป๊าป๊าผู้ใหญ่40
ครับ
บาทเนาะ
ค่าเข้าผู้ใหญ่40 บาทครับเด็กเขาไม่คิดเนาะ
มาที่นี่เขาก็มีบันไดเลื่อนนะ
สำหรับ คนที่มาเขามีบันไดเลื่อน มีบันไดเลื่อน
ไม่ต้องห่วง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
ใช่ ผู้สูงอายุก็สบายเลย ไม่ต้องเดินขึ้น ไม่เหนื่อย
เมื่อกี้แม่ขึ้นไปก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ
นะ
ระวังสะดุดนะลูก
โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันข้างบนเนาะ ไปเลย
เราก็มาถึงข้างบนกันแล้ว
ใช่ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเจดีย์พระมหาธาตุนะครับ
นี่ค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวให้ดู
โอเค
ข้างในก็จะมีพระให้ไหว้
ข้างในจะมีพระให้สักการะเราก็เข้าไปดูนะ
ไป
เอาเพื่อนๆไปดูหน่อยสิ มาเลย ครับ มาเลยครับ
ถอดรองเท้าก่อนนะลูก นี่นะคะ
โอเคถอดรองเท้า take your shoes off ตอนนี้
โอ้ข้างในสวยมากเลย
สวยเลยเดี๋ยวเจ๊พาเข้ามา
นี่
เข้าไปดูกับคุณแม่ไป
อันนี้ก็ฝาผนังเขาจะเป็นแบบ
ข้างในเป็นโมเสก
<laughs> โอ้ยพื้นเย็นมากอะ <laughs> ถอยหลังก่อน พื้นเย็นมาก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหินอะไรนะ
หินแกะสลัก
ใช่ แต่ข้างบนเขาเป็นโมเสสแปะแปะแปะเนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพระราชกรณียกิจอะค่ะ ของพระราชินี พระพันปีหลวงอะค่ะ ข้างในนี่แล้วก็ ข้างบนสวย สาธุจ้าก่อน ให้สาธุจ้า ไป พาเพื่อนๆไปดูวิวเลย ซิซี่เข้าไหม
ซี่เข้ามาพี่ซี่ไป
อ่ะลองมา
พี่ซี่ไป เย็นเย็น
<laughs> เย็น เย็น เย็นมากแต่พื้นเขาเป็นหินอ่อนอะ
ล
เสียง
องเสียงเอ็กโคลองเสียงเอ็กโควายทุจ้าทุจ้าชิโร่ทุจ้า
สะท้อน ไฮ <laughs> จูจ้าลูก
จ้ามาใส่รองเท้าพี่ซี่มาใส่รองเท้าไป
เหรอคะ
เดี๋ยวเราจะไปพาไปเดินดูรอบๆกันนะเขาจะมีจุดชมวิวสวยๆ
ใช่
มีสวนดอกไม้ด้วย
ไป แม่เย็นน่ะสิ ไป พาเพื่อนๆไปดูข้างนอกแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะตก นี่
มีนกด้วยเหรอ
อันนู้นอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งนู้นเขาก็มีบันไดเลื่อนเหมือนกันไหม
เหมือนกันเหมือนกันครับเหมือนกันทางขึ้นบันไดเลื่อนเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม นี่ค่ะ สวยมาก เห็นไหม
ทั้งสองฝั่ง
ชมวิว โอ้ เห็นเส้นขอบฟ้าเลย
มีสองฝั่งนะจริงๆแล้วแต่ตรงนี้เขาจะเป็นจุดเหมือนว่าถ่าย่รูปสวยต้องไปยืนถ่ายตรงราวข้างล่าง
นี พอลงมาเห็นไหมคะ
เด็กๆมานี่เร็ว
สวยมาก มีบันไดลงทางนี้นะ เฮ้ย จุดชมวิวถ่ายรูป ดอกไม้ยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่
มานี่มานี่
รอบๆนี่เขาจะเป็นเหมือนบอกเป็นสวรรค์ชั้นไหนชั้นไหน เนี่ยที่อยู่รอบๆเจดีย์ โห
ดอกไม้ไม่ค่อยบานเท่าไหร่
ใช่ ดอกไม้ไม่ค่อยบานเท่าไหร่
ดอกไม่ค่อยบานเท่าไหร่ แต่ว่าที่เขาสวยทั้งปีจริงๆแล้ว
อากาศเย็นทั้งปี
ทั้งปีแล้วก็สวยทั้งปีก็จังหวะที่ พอจังหวะดีๆก็จะมาเจอแบบดอกบานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ กระหล่ำสีม่วงสวย
ใช่ นี่กระหล่ำสีม่วง
โอเค ลองล้มนะครับ เจ็บนะครับ จับ ไปเลยโอ้
เป็นสวนรอบๆนะคะนี่ แล้วแต่ช่วงเรามา แต่ตอนนี้มันยังไม่บาน
นี่มาไปทางนู้นไปถ่ายรูปมาแล้วเด็กๆจับมือเจ๊เจ๊เจ๊จับมือเจ๊เจ๊ จับมือเจ๊เจ๊ตรงนี้พระอาทิตย์จะตกนู้นพอดี
<laughs> เร็ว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  โอ้นมรอ เออให้แม่อุ้มเหรอ
สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอลาไปพร้อมกับภาพสวยๆนะครับจากดอยอินทนนท์แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ